สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องเปิดกล่องของสะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปิดกล่องของสะสม เนี่ยครับ ก็จะได้ได้ยินเสียงซาวแท็กนะฮะ ก็เป็นเสียงมอเตอร์ไซค์บ้าง รถขายกับข้าวบ้างนะฮะ เป็นสีสันประกอบไปกับคลิปแล้วกันนะครับ ครับผม นี่ครับวันนี้มาชมนี่ครับ ไรเดอร์แบล็ค นะครับ ก็คือเป็นตัวนี้เป็น Action Figure ในตระกูลโชโดนะครับ โชโดก็คือเป็น mini action figure นะตัวมันไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่ามันมีความสวยงามสำหรับ ไรเดอร์แบล็ค ตัวนี้นะครับ ก็เป็นไรเดอร์ในยุคโชวะนะฮะ ไรเดอร์นี่ก็จะแบ่งเป็น สามยุคด้วยกันนะฮะ ก็คือยุคโชวะ แล้วก็เฮเซ แล้วก็เรวะ ปัจจุบันนี้เป็นไรเดอร์ยุคเรวะแล้วนะครับ เอาละครับ ย้อนกลับมาดูที่ shodo X ตัวนี้นะของ ไรเดอร์แบล็ค นะฮะ คือไอ้มดดำเนี่ยสำหรับของเล่นในตระกูลโชโดเนี่ย เป็นของเป็น mini action figure นะก็คือ figure ขนาดเล็กนะ แล้วก็มีข้อต่อขยับได้ เป็นเป็นเหมือนกับเอ่อ action figure แต่ย่อส่วนลงนะฮะ แล้ว shodo X เนี่ยมันจะพิเศษตรงที่ว่ามันจะมีมอเตอร์ไซค์นะของพวกคาเมนไรเดอร์นะฮะ อันนี้มาดูที่ตัวไรเดอร์แบล็คก่อนนะฮะ แบล็คนี่เป็นซีรีส์ทางญี่ปุ่นนะในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะเขาออกฉายนะครับ ไรเดอร์แบล็คนี่มาในเป็นในธีมสีดำนะฮะ เนื้อเรื่องเขาก็จะค่อนข้างจะทึมๆหน่อยฮะ ฉากเฉิกในเรื่องนะหาชมได้ในช่อง YouTube นะ ตอนนี้ยังหาชมได้อยู่นะฮะ ครับ มาดูที่ตัวแบ็คนี่นะ หมุนให้ดูนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเนี่ย shodo X เนี่ย จะไม่ลงสีนะฮะ แปลกนะฮะ หรืออาจจะเป็นการประหยัดนะฮะ เพราะว่าราคามันไม่แพงฮะสำหรับกล่องหนึ่งนี่ตกอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทนะ เป็นสำหรับมือใหม่นะสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่ๆก็น่าสนใจนะครับสำหรับ ไรเดอร์แบล็ค เนี่ย ที่เข้าฉายทางทีวีในประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะฮะ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับพระเอกถูกลักพาตัวไปโดยองค์การชั่วร้ายนะ แล้วก็ไปดัดแปลงฮะ แล้วก็มีการ ให้พลังนะร่างเอ่อสามารถ แปลงร่างเป็นไรเดอร์ได้นะ แล้วก็ต่อมาก็สามารถหนีออกมาจากองค์กรชั่วร้ายได้นะฮะก็ กลับมากอบกู้โลกนะครับเนี่ยนะครับท่านจะได้ยินเสียงซาวแท็กนะ สำหรับของเล่นในตระกูลโชโดเนี่ยเขาก็จะเป็น candy toy ประเภทหนึ่งนะฮะ candy toy ก็คือว่าของเล่นที่มีขนมแถมในกล่องนะฮะ แล้วก็ สาเหตุที่ต้องเป็น candy toy เพราะว่า ในประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยในร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขาไม่ให้เขาไม่มีมุมขายของเล่นนะ ดังนั้นเป็นเทคนิคทางการขายอะ ถ้าจะขายของเล่นก็เลยต้องแถมลูกอมหรือหมากฝรั่งลงไปในกล่องขนมอะ ก็จึงนำไปวางขายได้ที่ร้านสะดวกซื้อในประเทศญี่ปุ่นนะ มันก็เป็นเทคนิคการขาย ชนิดหนึ่งนะที่เขาเรียกว่ากลยุทธ์ทางการขายนะหรือถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเราเรียกกันง่ายๆว่าเจ้าเล่ห์นั่นแหละครับ ก็สามารถนำ candy toy เนี่ยไปวางขายที่ร้านสะดวกซื้อในประเทศญี่ปุ่นได้นะเขาถือว่ามันอยู่ในหมวดของอาหารนะครับ เนี่ยนะฮะไอโชโดเนี่ยมันก็จะมีชิ้นส่วนมาให้เราเนี่ยนะ แกะออกจากแผงนะนี่ผมตัวนี้ผมแกะออกมาจากแก่งแล้วเอ่อกล่องแล้วนะฮะท่านจะได้ยินเสียงซาวแท็กนะฮะ นี่แหละครับซาวแท็ก เนี่ยนะฮะแกะออกมาแล้วก็จะประกอบ ต้องประกอบนิดๆหน่อยๆฮะไม่ยากฮะไอการประกอบมันก็จะอยู่ในกล่องนะ ด้านในนี่นะไม่รู้เห็นไหมนี่นะ ด้านในนี่ จะมีวิธีการประกอบเนี่ยนะ ชิ้นส่วนมันก็ไม่เยอะนะฮะ สำหรับแบล็กนี่ก็จะแถมเนี่ย มือ มาให้เนี่ย แล้วก็ในชุดแบล็กนี่ก็จะมี Battle Hopper นะอีกสองกล่องนะ เบ็ดเสร็จแล้วก็เกือบพันนะ สำหรับเซตของ Rider Black ในตระกูล shodo X นะฮะของ bandai นะครับ นี่นะครับ สำหรับ Rider Black เองเนี่ยมันก็เป็น ไรเดอร์ในยุคโชวะปลายๆแล้วนะฮะ ก็ มันก็น่าสงสารตัวหนึ่งนะเพราะว่าตอนหลังมันโดน Shadow Moon ฆ่าตายนะ นะครับ ให้ดู ชัดๆนะครับ มีมือแถมให้แล้วก็ตรงมือเนี่ย ก็จะเป็นฐาน สามารถตั้ง ตัว figure ได้นะนะฮะ มันจะทำให้ไม่ล้มนะฮะ ข้อต่อต่างๆจุดขยับต่างๆก็ถือว่าทำออกมาได้ใช้ได้นะนี่นะ หัว หัวก็เงยได้นะฮะนี่นะฮะเอาไว้จัดท่าทางต่างๆนะครับ แขน มือก็ถอดเปลี่ยนได้นะฮะ อย่างที่ เขาให้มาเดี๋ยวผมจะลองถอดมือดูนะครับ สำหรับมือใหม่เนี่ยสำหรับนักสะสมหน้าใหม่ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าราคามันไม่แพงนะนี่นะฮะ ถอดมือ ไรเดอร์แบล็คนี่เขาออกแบบได้ ผมมองว่าก็สวยดีนะ ก็พื้นฐานก็ยังมาจากตั๊กแตนอยู่นะ เพราะมีเขาแล้วก็มีเนี่ย ลูกตาปนๆนะ แล้วก็มีตรงนี้นะ แล้วก็สีเขา ก็สีดำ แล้วก็มีแถบเหลือง แล้วก็สีแดง แถบสีแดงอยู่ตรงกลางนะ แบล็คนี่ เป็นไรเดอร์ที่ ผมมองว่าออกแบบได้ ดุดันแล้วก็สวยดีนะครับ ก็เลยชอบนะ แต่โชโดเนี่ยเนี่ยฮะ ด้านหลังจะไม่ลงสีนะ สงสัยจะ save cost นะ เนี่ยไม่มีสีเลยด้านหลัง ซึ่งจริงๆไรเดอร์เนี่ยอย่างน้อยสุด เนี่ยฮะตรงข้อเท้าเนี่ยก็น่าจะลงให้สักนิดนึงนะ แต่อย่างว่านะ มันเป็น ของราคาไม่แพงมากนะ ก็เหมาะกับ สำหรับน้องๆที่ งบประมาณยังน้อยนะฮะ ก็ถือว่าเป็น ซีรีส์ ไอ้มดแดงที่น่าสนใจสะสมนะครับ เอาละครับ ในส่วนของ ไรเดอร์แบล็ค ของโชโดนี้ ก็ นี่นะฮะ ก็สวยงาม ตามราคานะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ เป็นกำลังใจให้กับทาง เปิดกล่องของสะสมนะครับ เป็นช่องเล็กๆนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปด้วยเนี่ยนะฮะ ไรเดอร์แบล็ค ตระกูล shodo X นะฮะ ของ bandai นะครับ เป็น mini action figure ที่ สวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ